เรามาซื้อสตรอเบอรี่ไปกินกันไหม
กินสิ
ปะไปกัน
ขายสตรอเบอรี่ค่ะ ขายสตรอเบอรี่ฉ่ำๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ปาออนเซนไปดูสตรอเบอรี่กันเถอะ
สวัสดีค่ะ
โหสวย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ออนเซนลองชิม
เชิญนั่งก่อนก็ได้นะคะ
ชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชิมหน่อยสิ เป็นไงบ้าง
อยากบอกเลยนะคะว่าร้านนั้นนี่ฉ่ำมาก ส่วนอันนี้เราไม่ขายให้ลูกค้านะคะ เราจะรอให้มันสุกค่อยขายค่ะ
อืม อร่อย
เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้า
อร่อย
อร่อยค่ะ
งั้นคุณจะเอาไหมคะ
เอาค่ะ
นี่ค่ะถุง เดี๋ยวคุณเลือกก่อนเลยนะคะ
ได้เลยค่ะออนเซนเขาให้เลือกเองเราไปเลือกกันเถอะปะมานี่เลือกในนี้หรือว่าตรงนี้ค่ะ
นี่ค่ะ ในนี้ค่ะ แล้วก็ในนี้ด้วยก็ได้นะคะ
ค่ะลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อุ้ยลูกสวยเหมือนกันนะคะ
แค่นี้นะคะ
ปลูกเป็นสวนเหรอคะทำไมสตรอเบอรี่เยอะจังเลยอะคะ
คุณนั่งก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
เอาเท่านั้นใช่ไหมคะ
เอาเท่านี้ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ค่ะออนเซนออนเซนสตรอเบอรี่ลูกสวยเนาะ ซื้อดีไหมอะ
อืม
ซื้อ เนาะซื้อดีกว่า
นี่ค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปออนเซนไปกัน
หูได้เงินมาเยอะเลย แบบนี้ก็รวยละสิเรา
อยู่แล้วอ่ะ
โอเคอยากกินสตรอเบอรี่ใช่ไหมไปกินกันเลย
กินพร้อมกันเลย
เห็นว่าลูกสวยๆ ลองกินบ้างสิ อืม
เปรี้ยว
เปรี้ยวมากเลยอ่ะ เปรี้ยวไหมอืม เปรี้ยวเนาะต้องไปคุยกับแม่ค้า
อืม
ปะโอ้ยสตรอเบอรี่เนี่ย แม่ค้าคะทำไมสตรอเบอรี่มันเปรี้ยวขนาดเนี้ยคะ
เอิมใช่เหรอคะ ฉันว่า คุณอาจจะมาซื้อร้านอื่นแล้วมาทำบอกว่าฉันทำก็ได้นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ ฉันซื้อร้านคุณ ฉันเพิ่งออกไปจากร้านคุณเมื่อกี้นี้เองค่ะ
ลูกค้าฉันเยอะมากฉันจำไม่ได้หรอกค่ะ
อย่าคิดว่าจะไม่ได้เลยนะคะ
เธอไม่มีหลักฐานอะไหนอะ
แต่ปุแต่
ขอหน่อยสิหลักฐาน
แต่หนูมีนะคะ
ถ่ายไว้เลยค่ะ น้อง
ไอ้อย่าถ่ายฉันนะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะ เดี๋ยวฉันคืนเงินแล้วก็เอาสตรอเบอรี่ทั้งหมดให้เลยนะคะ
แค่นี้มันยังน้อยไป
นี่ คุณคุณจะทำมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมมันจะไม่มากล่ะ แล้วตอนที่คุณเอาสตรอเบอรี่เน่าๆเสียๆยังไม่สุกเอามาให้ฉันกินอ่ะฉันก็ปวดท้องสิ
ก็ฉันขอโทษแล้วไง
ก็เธอยังไม่ยอมสำนึกผิดอ่ะ มีแต่ขอโทษ ไม่สำนึกผิด ซูมเลยค่ะ ซูม ทุกคนดูด้วยค่ะดูค่ะ
ซูมเลยค่ะอย่าถ่ายฉันนะอย่าถ่ายฉันนะ
ปิดคลิป
เดี๋ยวฉันคืนเงินให้เลยค่ะ
คืนมาเลยสองพันบาท คืนมา
นี่ค่ะสองพัน
วันหลังอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกนะ ไปเถอะเซน
ค่ะ